ครับจังไดก็ให้เลขโนเฮ้ยคือเก่า
โอ้ยหนูเฮยงับเฮยงับเฮย
เออเงือบเฮ้ยเงือบเฮ้ยแปลว่าหยังอีกงาบัดนี้
งับเฮย ตายแล้ว
บ่ตายแล้วเลขนะ
งับเฮยงวดนี้ตายแล้ว
โอ้
งวดวังนึงนั่นอยู่แล้ว
โอ้งวดบางเรื่องนี่โนเฮ้ย
จ้า
งวดนี้เงือบเฮ้ย
งับเฮย
โอ้
ครับสวัสดีครับย่าครับ
สวัสดีครับยาครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนที่กลับบ้านก็เลยมาติดตามโค้งสุดท้ายก่อนเมื่อใดก่อนที่กลับบ้านยา
จ้า อันสิเมื่อมือวันเสาร์พอดีไอ้สิแต่งแก่ให้ เพิ่นแล้วมื้ออื่นก็ต้องไปแต่งแก่อยู่ไอ้ อุดร แล้วก็วันที่ 28บ่วันที่28ก็ เขาเจ้าสิมาหาอยู่นี่
ครับ
จ้าคือเพิ่นอยากเห็นยาอยากชี้แนะนำทางให้เพิ่นนะ
ครับผม
ต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยครับ มื้อนี้พงษ์พารวยก็มีโอกาสมา หาแม่ย่านาคีนะครับศรีสะเกษครับเพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิกลับบ้านหรือว่าเพิ่นฝาก ตัวเด็ดดีๆฝากพี่ต่อน้องนะครับก็มาเบิ่งนำกันแล้วมาฟังนำกันนะครับตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับเน้นตัวใดครับ
ครับผม
ถ้าเฮาฮู้ล่วงหน้าของสิเฮ็ดหัวกัน
ครับ
บัดนี้เพิ่นสุดท้ายแล้วเพิ่นก็ว่า ย่าหูจักเฮ็ดจังสี่จังสันบ่ย่าก็เลยว่าพอมีแนวทางอยู่สิซอยได้ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้เพิ่นมาแต่งแก่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงบารมีให้เพิ่นสินะ
ครับ
ย่าก็เลยเฮ็ดให้ลูกให้หลานหลายๆคนก็เฮ็ดมาแล้วอัน2
อืม
3 4เจ้าแล้ว
ครับผม
จ้าย่าก็ได้ปัจจัยนี่ล่ะสิ สร้างน้ำปูเพราะว่าย่าก็จักสิไปรับจ้างไสแบกปูนก็บ่ได้
อืม
หาบน้ำก็บ่เป็น
ครับ
<laughs> มีแต่นั่งสมาธิเอาดอกไม้สวรรค์ให้นี่ล่ะ
อืม ครับผม อันละมันดีแล้ว
ก็ฝากฝัง FC ทุกคนที่ได้ดูได้เบิ่งย่า แล้วก็ขอให้ คิดดีทำดีบ่ว่าแต่เป็นพี่เป็นน้องบ่ว่าแต่ลูกหลานก็ดี ให้พากัน มี สมาธิสมาทานอ่อนน้อมถ่อมโตเฮาก็อยู่ได้สำบายเนาะเพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่า มีแต่ลำบากตากต่ำจักสิว่าจังได
ครับผม
บัดนี้ย่าก็คือโค้งสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าย่าสิได้กลับบ้านสิกลับศรีเกษแล้ว
เมื่อใดสิมาอีกบัดนี้ย่าคันสมมุติว่ากลับวันที่เท่าไหร่ก่อนย่า
ตอนนี้ ย่าสิกลับวันที่29
กลับวันที่29
จ้ะ
อันนี้บ่แม่นบอกเลขทิมท้ายไว้ตัวนี่บ่29นี่
บ่ได้บอก
เนาะ โอ้ หมายถึงบัดนี้เมื่อใดสิมาอีกบัดนี้ย่าให้เลขออกหลังเลขออกคือใด
บ่ได้ ก็ตอนนี้ก็แล้วแต่บุญเพราะว่าถ้าบุญเฮายังมีเฮาก็ได้กลับมาอีก ย่าก็ ฝากฟังว่าให้มาซอยเฮ็ดซอยทำซอยสร้างน้ำปูคนละบาท10 บาทเนาะซอยกันมา
อืม ครับ
ไฟก็บ่ทันได้ร่วมปัจจัยบ่ทันได้ได้ปานใดก็คือไปเอาบ่ได้
ครับ
ถ้าเบิ่งแต่อันงวดนี้เนาะคันว่ามันเข้าทางบนทางล่าง
ครับ
แต่ย่าก็มักหลายก็มัก มั่นใจหลายก็คือ19
มันใจร้ายคือ19เนาะย่าเนาะ
จ้ามั่นใจมากหลาย19 19กับ57
19กับ57
แม่นสามโตกับ357คือเก่า
แต่ โอ้ยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่เปลี่ยนแปลง
เป็นตัวเก่า
เนี่ยคือว่าฝันดีแต่ฝันว่าได้ฆ่าคนฆ่าหยังจังไดก็
ยังว่าอันคนมาสามคนแต่จักมันหนีไปใส่ผู้หนึ่งมาสองคนมาหายายาก็ขาตายทั้งสองศพว่าซั่น้
ย่า โอ
จักสิแปลแบบจังได
ห่วยคันฝันว่า
บ่แม่นมันสิ275บ่
บ่
มันลดลงมาเด้มันเหลือสองเด้
บ่ โอ้ลดลงมาคนมาสามแต่ว่าลดเดียวสอง
ใช่ อย่าว่ามันลดแต้มหนึงมันสิเหลืออยู่ 257จังสี่นะ
อืม บัดนี้ขออนุญาตตีความน้ำยาในเด้อบัดนี้เด้อตีความฝันน้ำยาใน
จ้ะ
คันมาสามนี่เนาะคันเปรียบเทียบใช้เลขสามตัวแล้วนี่คันมาสามแม่นบ่
จ้ะ
หายไปสองก็ถือสองตัวท้ายนี่ก็ยังดีแล้วได้แจ๋วเลยเด้แม่นบ่ <laughs> เนาะยาเนาะ
<laughs> ถือก็ให้แต่มันถือนะ <laughs> แต่มันเข้า
นั่น เดี๋ยวสองคนหนึ่งเนาะ
จ้า
แม่นบ่ซั่น
แมน
คันหมายความว่าคาตายแล้วนี่ คาตายแล้วก็หมายถึงเลขอยู่แล้วบ่เนาะยาเนาะเตะเขาโกเฮานี่ล่ะสักก่อน
แต่ว่า ตามความฝันนี่ย่าฝันว่า ผู้เฒ่า เพิ่นเอาอันเงินมาให้เนาะมือแรกนะ
ครับ
ฝันว่าเราห่อเงินมาให้ กับอันย่าทวดกับอันปู่ทวดนะมาให้เมื่อคืนแต่แม่ละนี่กับฝันอีกเพิ่นว่า
ครับ
มีผู้เฒ่าที่คืออันย่าฟ้อนน่ะนะอันปูปลาขาวน่ะนะที่ว่าลังคอมน่ะนะ
โอ้โอ้โอ้
มาหาเพิ่นเพิ่นก็กอดนะ
ครับผม
ย่าก็ว่าอุ้ยนี่เลขมันเข้าแล้วเลขมันอยู่กับอันตาเฮานี่ล่ะก็ว่าจั่งซี้ย่าก็ว่าย่าก็มั่นใจเด้ย่ามั่นใจว่าเลขตัวนี้มันเข้า
ครับ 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 โอ้ ตามฝันนี่เนาะยาเนาะ
จ้า
แต่ว่าผู้ใดสิมีความคิดเห็นแตกจังไดคือว่า ผู้ใดสิ คิดอ่านไปจังไดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อความฝันของยายาฝันจังสั้น
จ้า
ยาก็เว้าสู่ฟังแล้วก็ถือว่าเป็น
ก็ให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม ครับ
ย่าก็ตีความหมายบ่ออกคันว่าเห็นเอิงเลิงเอิงเลิงมากก็คือย่าเขียนนั่นละอัน
อืม ครับ
ห้าโอ้อัน357
ครับ
กับ19แค่นั้นล่ะยืนยันความเดิมเพราะว่าย่า
อืม ครับผม
เลขจักสิให้ตัวใดมันก็ออกซ้ำนี่เนาะมันบ่ออกหลาย
ครับมันออกบนสามตัวกับล่างสองตัวเท่านี้ดิ
ค่ะก็แค่นั้น
มาหลายแนวจะเนาะ
เงาเพย
ได้สอง
เงาเพย
ได้สองอันแล้วผม
งวดนี้เงาเพย
เอ้ย
เงือบเฮย
อืม
เพราะว่าขาตายแล้วเด้
ครับ <laughs>
เรียกเงือบเฮย
แมนอยู่แมนอยู่คืออยู่ที่ยาฝันนี่คือเลยดิ
เอาก็
ผม
เอาอีหลีใด
ครับ
งวดตอนงวดอันที่ป่วย36นั่นเด้
ครับ
36พระอาจารย์เพิ่นอันไล่ไปเอาเลขไปให้ยาเนาะ
ครับ
เลขก็ไล่เนาะอัน โอ้ยบักเหย้านึงยาก็เลยว่าฮู้อันตัวนั้นบ่มักอันบ่มักแต่3อันมักแต่6 37เนาะ
ครับ
ย่าก็ตัดปั้วจังสี่มักแต่ตัวเดียวตัวนี้ล่ะย่าก็เลยมาเอาอัน6336
อืม
7337แค่นี้ซื้อเลขแค่นี้ล่ะบ่ได้ซื้อหลาย
โอ้ครับ
เพราะว่าทุกเทื่อพระอาจารย์เพิ่นก็สิไล่ไปบอกนะย่าบ่ได้อยู่นี่
ครับ
ย่าก็ตีความหมายออกเด้
ครับ
ถ้าเฮามักตัวใดมันสิอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็มีแต่มีละมิดเจ้าของคือว่าเฮามาบวงสรวงแล้วเลขอันปู่ย่าเพิ่นก็มากระซิบในหูเฮานะให้เขียนบอกแนวทางให้
ครับ อื ม
แต่ว่ามาฝันดีตั้งแต่อันถวายผลไม้ให้เพิ่นแล้วก็คือดีมาตลอด
ครับ
เมื่อคืนก็ดี เมื่อก่อนนั่นก็ดี เมื่อก่อนนั่นเพิ่นได้ห่ออัน เงินนะเงินโบราณนะมาให้บัดนี้เมื่อคืนตีมีผู้ชายมาก็เลยฆ่าตาย
ครับ อืม
ถ้าตายแล้วก็คืออยู่แล้ว
ครับ
เงือบเพยน่ะนะ
เงือบเฮยแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ
ก็มีซ้ำนี่จ้ะ
เออ อืม เอาตกลงกับ
<laughs> ก็เท่านี้แหละจ้า
วิเคราะห์กันเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องสำหรับงวดนี้เงือบเฮยนะครับงวดก่อนโนเฮยนะครับ <laughs> นะครับ
จ้า <laughs> งวดต่อไปสิว่าจังไหนล่ะบัด
สิว่าจังไหนอีกบู
<laughs> สำหรับบัด
เนาะ <laughs>
จ้าย่าก็มีแค่ซ้ำนี่ล่ะเว้าซ้ำนี่ล่ะจ้า
ครับผมครับเอาจะ
ก็เอาไปคิดเจารณาไปซื้อ
ครับ
ลอตเตอรี่ไว้หามันถูกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าย่านี่ มักหลาย19ซื้อหลายแล้วซื้อเป็น10ใบพุ่นแล้ว
โอ้ยาหยิบลอตเตอรี่
ยิบ
19ไว้หลายแล้วเนาะกลับบ่ยา19นี่กลับเป็น 91บ่
แม่ บ่ได้กลับแล้วไปแล้วก็ไปฮอดศรีเกษเลยบ่ได้กลับเด้
บ่ บ่มีกลับอย่างเดียวโอ่้ให้ว่ายามั่นใจนะครับ
บ กลับ
ถือว่ายาเว้าดีเด้นี่เว้าดีเนาะโอ้ผมก็เกียบรับมุกว่าท่านคือกัน เออเอา
คันเมื่อแล้วบ่ได้กลับ
ครับผม หลังเลขออกค่อยจีมา มาไหม
ตอนนี้ค่อยว่าไหม
<laughs> หลังเลขออกค่อยจีมาไหม
ค่อยว่าไหมจ้ะ
เอากะ
เอาวันนี้แค่นี้เด้อจานเด้อจ้ะ
ครับผมครับครับขอบคุณยายหลายคร
ครับขอบคุณย่าหลายเด้อคัรับเด้อ
บครับ
ครับผม
วันนี้ จังสี่ละครับสำหรับคำว่าคำจา
ยังว่าอันพวกข้าเจ้านะก็ท้าแต่เบิ่งยาพนาตอนไหนจะออกคลิปนะยาพนาโอ้ย
เออ
มันบ่มีเวลาได้อันนั้นดอกยาเฮ็ดเวียกเมื่อยว่าสิ
ครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้โชคดีหลายคนเข้ามายากับบ่ให้สัมภาษณ์พอดีเข้ามา
จ้า บ่ ให้สัมภาษณ์มากก็บ่เว้าก็บ่ค่อยเว้านำมื้อนี้บ่ค่อยเว้าผู้ใดถามก็บ่เว้า
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าคัน มักยาอารมณ์ดีว่าซั่นลางคนว่ามักยาอารมณ์ดีโอ้หัวเราะ
บ่คันว่
ยาจะเป็นสาวนี่สวยยังไงเด้อยาว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
าผู้เฒ่าเด้อผู้เฒ่ามานี่เราสินอนแอกแลกจังซั่นเราเมื่อย้เนาอายุหลายปีเนาะ
โอ ครับผม อืม
อายุเป็น 2,000 ปีพุ่น
ครับอืมครับผม
จ้าเท่านี้ล่ะจ้าจ้า
ครับผมครับครับครับขอบคุณยายหลายครับ
ครับครับครับย่าครับครับสวัสดีครับ
จ้า
ก็สิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับย่าเพิ่นก็ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อไว้หลายใบครับ19เพิ่นก็มั่นใจเนาะครับ คาดว่ามันสิมา19ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องก็อย่าลืมนะครับมีปากกากจดไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเบิ่งครับย่า แม่ย่านาคีนะครับศรีสะเกษ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเมื่อซั่นก็พี่น้องก็ ครับก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับเพียงเป็นแนวทางครับพงผู้รวยก็เลยมันได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ก็ไปซื้อไปหาหรือว่าไป เสี่ยงไปโชคเบิ่งกันเบิ่งนะครับเด้อฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่านไป สำหรับงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้านะครับ ตรงๆงวดนี้ก็คาดว่าสิมาอีกว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจคือกัน กับพี่น้อง พงผู้รวยก็ได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อนเป็นเพียงแนวทางครับ เป็นเพียงแนวทางครับพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องพงพารวยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องพงพารวยหวังว่าเพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆเด็ดๆต่อไป ครับให้ ก็กราบขอบคุญขอบคุณเลยแล้วครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ ให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจต่อกันซึ่งกันและกันครับเป็นกำลังใจพงผู้รวยนะครับเด้อพี่น้อง ครับขอบคุณขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง